EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ conversation กับเรื่องที่มีชื่อว่า รวมประโยคขอคิดดูก่อนพูดยังไงในภาษาอังกฤษ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็คลาย lockdown กันบ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆชาว Engnow จะทำอย่างไร หากมีคนชวนไปคอนเสิร์ต หรือว่าเราก็ยังแบบ ลังเลลังเลแบบก็กลัวโควิดอยู่นะ ยังไม่กล้าตัดสินใจนะ เลยได้แต่ตอบไปว่า อืม ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ หากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราในตอนที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ย จะพูดอย่างไรให้เข้าใจวันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ย ก็เลยอยากจะมาแนะนำในเรื่องของการที่ถ้าเราอยากจะใช้เวลาอีกสักนิดนึงในการคิด หรือว่าเราอาจจะยังไม่สามารถตอบเขาได้ในทันทีนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าขอคิดดูก่อนนะ เราจะพูดได้อย่างไรบ้างในภาษาอังกฤษนะครับ ไปฟังกันเลย ประโยคแรกนะครับ we'll see ที่ไม่ได้แปลว่าจะเห็น แต่ในที่นี้นะครับไม่ว่าจะตามหลังประธานใด จะเป็นการใช้เพื่อบอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้ ไม่อยากตัดสินใจในตอนนี้ ขอคิดดูก่อนนะ ซึ่งพี่เอกและทีมงานอยากบอกว่าหากตอบกลับแบบนี้นะครับ จะมีความหมายไปในทางที่ say no ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่พวกเขาไม่อยากพูดตรงๆกับเราเท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่ามันก็มีที่ say yes นะ เช่น A พูดว่า Do you want to go on a date with me? แล้ว B ก็ตอบว่า I don't know we'll see สำหรับประโยคสนทนานี้นะครับ A ก็พูดประมาณว่า อยากไปเดทกับผมไหมครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม B ก็ตอบว่าไม่รู้อะขอดูก่อนนะแหมมาซะจู่โจมขนาดนี้ ใครเป็น A ก็ตกใจแน่นอนนะครับผม ยกเว้นคนที่เราชอบนะ อาจจะเงียบๆแล้วก็ขอคิดดูก่อนนะ แต่ก็ไปแหละว่างอยู่ เฮ้ย มาต่อกันที่ประโยคถัดมา นั่นก็คือ to think about something อันนี้เป็นการบอกแบบตรงๆเลยก็ว่าได้นะว่าขอคิดดูก่อน ใช้เมื่อมีใครมาถาม หรือยื่นข้อเสนออะไรให้กับเรา มักจะมาในเชิงที่ว่าอยากทำสิ่งนั้นไหม หรือว่าอยากทำสิ่งนี้ไหมนะครับ แล้วเราเนี่ยยังไม่สามารถตัดสินใจได้ในตอนนั้นก็ได้นะครับผม อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง หรือว่าคิดสักนิดนึงก่อนที่จะให้คำตอบนะครับ เช่น A พูดว่า Do you want to move to Sydney? คุณอยากย้ายไปซิดนีย์ไหม แล้ว B ก็พูดว่า I'll think about it ขอคิดดูก่อนนะ ต่อมานะครับเป็นประโยคที่ว่า sleep on it อย่าเพิ่งรีบไปหาหมอนเตรียมตัวนอนนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกและทีมงานจะไปด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ คำกริยาที่พูดถึงว่า to sleep on it นี้หมายถึงการขอไปคิดดูก่อนนะครับ หรือว่าใช้เวลามากกว่านี้หน่อย หากตัดสินใจนะครับผมในเชิงว่าเป็นการนอนคิดข้ามคืนเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้คำตอบในวันรุ่งขึ้นเนี่ย อย่างนี้พี่เอกและทีมงานก็เป็นบ่อยนะครับผม เรียกได้ว่าอัดพอดแคสต์โต้รุ่งกันไปเลยนะครับ โอ้โห ไม่ขนาดนั้น มาฟังตัวอย่างกันดีกว่าครับ A พูดว่า Do you want to come to Joe's party? แกอยากมาปาร์ตี้ของโจไหม B ก็ตอบว่า Can I sleep on it and get back to you tomorrow? ขอฉันคิดดูก่อนแล้วให้คำตอบพรุ่งนี้ได้ไหมนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับผม ต่อมานะครับเป็น to think something over คำกริยานี้นะครับไม่ได้สื่อถึงการขอคิดดูก่อนในแบบรวดเร็วนะครับ แต่ to think something over เนี่ยเป็นการขอคิดอย่างรอบคอบมากๆ ก่อนจะตัดสินใจนะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆ ที่ต้องใช้เวลาคิดมากหรือว่าใช้เวลามากในความคิดนะครับ หรือว่าการวางแผนต่างๆ ก็ได้นะครับ เช่น What do you think about the offer we give you? คุณคิดอย่างไรกับข้อเสนอที่พวกเราให้ B ก็ตอบว่า It's interesting. I'll think it over and give you an answer next week. มันน่าสนใจผมจะขอคิดก่อน แล้วให้คำตอบคุณในสัปดาห์หน้านะครับ ประโยคต่อมานะครับนั่นก็คือ to consider something เป็นคำกริยานะครับที่หมายถึงการขอคิดอย่างรอบคอบ มักจะต้องใช้เวลานานโดยเฉพาะก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องใดๆก็ตามนะครับ เช่น A พูดว่า I suggest that we should change our marketing strategies. ผมแนะนำว่าเราควรจะเปลี่ยนกลยุทธ์การตลาดของพวกเรา แล้ว B ก็ตอบว่า I'd like some time to consider it. ฉันขอเวลาเพื่อคิดอย่างรอบคอบก่อนนะครับ มาถึงประโยคสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ to chew over something นั่นแน่นะครับ ใครทำปากงุบงับกันอยู่ละสิคำกริยาที่ว่า to chew over ไม่ได้แปลว่าเคี้ยวนะ แต่มันหมายถึงการขอใช้เวลาคิดเกี่ยวกับบางสิ่งอย่างรอบคอบนะครับ หรือไปปรึกษาหารือกับใครก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ค่อนข้างเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่ เช่น A พูดว่า What about changing the destination to Krabi? งั้นถ้าเราเปลี่ยนที่หมายไปกระบี่ล่ะ B ก็เลยตอบว่า I'll need to chew it over. เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ที่นี้เวลาเพื่อนๆชาวต่างชาติของเราเนี่ยมาถามเราแล้วเราก็อยากจะบอกว่าคิดดูก่อนนะครับ ผมก็คงจะไม่คิดหรือว่าคิดไม่ออกนะครับว่าจะพูดอย่างไรดีแล้วนะครับผมอย่าลืมลองเอาไปฝึกกันด้วยนะครับผมใครไม่ฝึกเนี่ยทีมงานบอกว่าจะจุดๆนะครับผมจะอะไรก็ไม่รู้นะครับผมต้อง inbox ไปหาทีมงานกันเองนะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมทุกคนและสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยนะที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ see you soon.